ข่าวร้ายทีมฮุนได ตกที่นั่งลำบาก จะทำยังไงต่อไป เช็คโปรแกรมการแข่งขันโค้งสุดท้าย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับแมตช์การแข่งขันล่าสุดของทีมฮุนไดเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2567 ซึ่งฮุนไดค่ะ เป็นการแข่งขันนะคะ ที่เจอกับทีมเมกาวตีหรือทีมเลสปาร์คในรอบที่ 6 ซึ่งผลการแข่งขันนะคะ ผลปรากฏว่าเลสปาร์คค่ะ ก็เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า เอาชนะฮุนไดไปได้ 3-2 เซต ด้วยคะแนน 23-25 25-15 16-25 25-19 และ 15-10 ซึ่งเกมนี้ค่ะ สองวิภาวีศรีทองนะคะ กลับมามีชื่อเป็น1ใน 6 คนแรกอีกครั้ง หลังได้รับบาดเจ็บที่ไหล่เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยคังซองฮยองเอง เฮดโค้ชทีมฮุนไดก็ยอมรับว่าร่างกายของวิภาวีพร้อมไม่มีปัญหาแต่ยังไม่สมบูรณ์ 100% สำหรับวันนี้นะคะ แอดก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ว่าก็เหลืออีกไม่กี่แมตช์แล้วสำหรับการแข่งขันในรอบที่ 6 ซึ่งต้องบอกเลยว่าจากการแพ้ล่าสุดของทีมฮุนไดที่เจอกับเลสปาร์คทำให้เห็นเลยว่าทีมเลสปาร์คนั้นมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเกมรุก เกมรับ รวมไปถึงตำแหน่งการยืน และต้องบอกเลยว่าตัวทำแต้มของเลสปาร์คนั้น สามารถทำแต้มได้ทุกคน ยกตัวอย่างเช่น เมกาวตี มิลานา บอลเลว และหัวเสาอีกคนของเกาหลี อีกทั้งทีมฮุนไดนะคะ ณ ตอนนี้ค่ะ สภาพร่างกายของนักกีฬายังไม่สมบูรณ์ 100% อย่างเช่นวิภาวีศรีทอง และตอนนี้นะคะจะเห็นได้เลยว่าตัวทำแต้มของฮุนไดเองก็มีเพียงโมมาที่แบกสุดๆ ณ ตอนนี้ และเหลือการแข่งขันอีกไม่กี่แมตช์นี้ก็ต้องยอมรับว่าทีมฮุนไดจะต้องเอาชนะให้ได้ทั้งหมด ไม่เช่นนั้น หากพิงค์สไปเดอร์ทำผลงานดีเก็บเอาชัยชนะไปทั้งหมด อาจจะทำให้คะแนนพลิกตารางคะแนนเปลี่ยน กลายเป็นทีมพิงค์สไปเดอร์ขึ้นมาเป็นอันดับ1ของตารางแทน และงานนี้นะคะก็จะทำให้ทีมฮุนไดค่ะไปอยู่อันดับ2ของตารางแทน และข่าวร้ายก็คือรอบรองชนะเลิศนั้น ถ้าหากทีมฮุนไดอยู่อันดับ2 ก็จะต้องเจอกับทีมเลสปาร์คซึ่งอยู่อันดับ3 หากเกิดพลิกโผก็อาจจะทำให้ทีมฮุนไดตกรอบไปเลย และจะทำให้ทีมเลสปาร์คเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมพิงค์สไปเดอร์ และหลังจากนี้ล่ะค่ะ ก็ต้องมาดูกันว่าทีมฮุนไดจะมีวิธีการแก้เกมอย่างไรในนัดต่อไป เพื่อเก็บกวาดเอาชัยชนะมาให้ได้ทั้งหมด เพื่อที่จะเป็นที่1ของตารางต่อไป โดยที่ไม่ต้องแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ โดยจะเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศ ก็เรียกว่าตอนนี้นะคะ ก็ทำเอาเสียวสันหลังวาบเลยทีเดียวค่ะ เพราะแต่ละทีมก็งัดไม้เด็ดในโค้งสุดท้ายออกมา สุดท้ายแล้วทีมฮุนไดจะตกที่นั่งลำบากหรือไม่ หรือต้องรอลุ้นรอเชียร์ในแมตช์ต่อไป สำหรับแอดเองค่ะ แอดก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคน ไม่อยากให้บาดเจ็บ เพื่อที่จะได้ไปแข่งขันใน VNL ต่อไป สำหรับโปรแกรมการแข่งขันลีกเกาหลีใต้สัปดาห์นี้นะคะ วันที่ 5-10 มีนาคม 2567 วันที่ 5 มีนาคมนะคะ ทีม IBK ค่ะจะพบกับทีม Pink Spider เวลา 17 นาฬิกา 6 มีนาคม ทีมไฮพาจะพบกับทีมฮุนไดเวลา 17 นาฬิกา 7 มีนาคม ทีมเลสปาร์คจะพบกับทีม GS Caltex เวลา 17 นาฬิกา 8 มีนาคม ทีม AI Pepper จะพบกับ Pink Spider เวลา 17 นาฬิกา 9 มีนาคม ทีมฮุนไดจะพบกับทีม IBK เวลา 11 นาฬิกา 50 นาที และ 10 มีนาคม ทีม GS Caltex จะพบกับ Hi-Pass เวลา 14 นาฬิกา และสำหรับตารางคะแนนในปัจจุบันนะคะ ก็อาจจะเกิดการพลิกโผอีกก็ได้ค่ะ เนื่องจากทีม GS Caltex นะคะ ตามหลังทีม Red Spark อยู่นะคะ ซึ่ง GS Caltex ค่ะตอนนี้นะคะมีอยู่ 51 คะแนน ทีม Red Spark มีอยู่ 58 คะแนน ซึ่งถ้าหากทีมอันดับ 4 ตามหลังทีมอันดับ 3 อยู่ 3 คะแนนก็จะได้เข้ารอบไปด้วยค่ะ แต่เอ๊ะ ทีม IBK เองนะคะ ก็มีอยู่ 46 คะแนน ก็ตามหลัง GS Caltex อีกไม่กี่คะแนนค่ะ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าใครค่ะจะได้เข้าไปอยู่อันดับ 4 และอันดับ 3 ของตาราง และตารางคะแนนในปัจจุบันตอนนี้นะคะ อันดับ 1 ฮุนได 73 คะแนน 2 Pink Spider 70 คะแนน 3 Red Spark 58 คะแนน 4 GS Caltex 51 คะแนน 5 IBK 46 คะแนน 6 Hi-Pass 33 คะแนน และ 7 AI Pepper 11 คะแนน และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเรากันทุกนัดด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ